นี่ตื่นแต่เช้า ตื่นตั้งแต่ตี 4ละ นอนดึกตื่นเช้า เริ่มวัยละอ่อน <laughs> พอหน้าร้อนทีใดมีปัญหาเรื่องการหลับ เพราะแสงมันเยอะ แสงมาแต่เช้าเลย ตี 3ตี 4ก็มาละแสงพระอาทิตย์ ให้ดูดอกไม้ ให้ดูดอกไม้ สีม่วงครับ สีม่วงครับ แสงพระอาทิตย์ก็จะลงทีก็จะหายไปทีก็ประมาณอะไร 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนาะ ก็เลย alert ไม่ยอมหลับยอมนอนเนาะ หลับทีก็โน่น คนเขาหลับกันหมด ตื่นก่อนใครโอ้ชีวิต ทำไมมันมีความสุขแท้ล่ะ <laughs> ปากเป็นสุขชีวิตมีสุขเนาะ เราก็คิดบวกเข้าไว้ ฮะ อยากให้ดู อยากให้ดู วันนี้จริงๆแล้วเป็นวันทำงานแต่ว่าได้หยุดเพราะท่านโควิดนะ เพราะว่ามีอาการ คือ ท่านโควิดช่วยชีวิต <laughs> ให้ได้อยู่กับบ้าน เพราะเป็นมาตรการ safety เจ้าหน้าที่ด้วยกัน บุคลากรในการแพทย์ ถ้าใครมีอาการที่ไม่ค่อยจะดีคล้ายๆกับโควิด ต้องหยุดอยู่บ้านกักกันตัวเอง ก็เลยได้มีโอกาส จริงๆว่าจะมาถ่ายหลายวันละ ดอกไม้ นี่คือดอก บ้านเราเรียกอะไร มันคือบะ ดอกแพรอน บ้านเราก็เดี๋ยว นึกก่อนเนาะ นึกไม่ออก บ้านเราก็มี จำชื่อไม่ได้ เห็นไหม ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขา ดอกไม้ผลไม้ออกดอกออก นั่นเต็มต้น เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้คือ ดอกอะไร ดอกเชอรี่เนาะ อันนี้ดอกพุน ต้นพุน ต้นพุน พรุมมูน นะ แต่ยังไม่ได้ออกดอกกำลังตุมๆ ถ้าออกเต็มต้นนี่มีแต่ดอกนะสวย สวยเลย เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูใหม่ ให้มันนั่นก่อนเนาะ ให้มันเต็มที่ก่อน อร่อยมาก มันเป็นสีเหลือง ว่าจะหาสีม่วงมาปลูกอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้มีเวลากับมัน นี่ครับ นำเสนอครับ นี่ดอกเชอรี่ครับ สวยไหม สวยไหม เชอรี่ เชอรี่ อุ้ย อยากจะซูมครับ อยากจะซูม เต็มต้นครับ สวยงามมาก ช่วงที่ เนี่ย พอหน้าร้อนทีก็จะเบิกบานฤทัยกัน มีดอกไม้ต้นไม้ ความเขียวชอุ่มของแมกไม้เนาะ ข้างบ้านก็มีนะ ข้างบ้านก็มีต้นเชอรี่ ต้นเบ้อเริ่มเลย ออกดอกกัน ทีนี้ผึ้งเพิ่งอะไรก็จะเยอะเลย มาดูดเกสร มาดูดน้ำหวานเนาะ นี่ก็ต้นพุน ต้นพุน ลูกพรุน พรุมมูน สวีเดนเขาเรียกพรุมมูน อันนี้ก็ปลูกอะไร พวกแบรทั้งหลายแหละ พวกแบรทั้งหลายแหละ ยังไม่ได้โต ยังไม่โต ยังไม่โต อันนี้ก็แบร ติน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  ติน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  อันนี้ก็ต้นอะไร แอปเปิ้ล ยังไม่ได้ออกดอก ออกดอกเท่าที่ เดี๋ยวออกดอกสวยๆ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูใหม่นะคะ แพลนกล้องอาจจะเวียนหัวหน่อยนะ ปึ๊บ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  จะให้ดู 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 นี่ ดอกพรุน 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 พรุน ดอกพรุน ใกล้ๆ ใกล้ๆ ชึบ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  ในชีวิตก็เพิ่งจะได้มีโอกาสได้ใช้สวัสดิการ <laughs> ลาป่วย <laughs> ลาป่วย เพราะว่าตลอดชีวิตในการทำงาน อยู่เมืองไทย 19 ปีเนาะ ชีวิตการทำงานในโรงพยาบาล ไม่เคยได้เขียนใบลาป่วยกับเขา ไม่ได้ใช้สวัสดิการตรงนั้นเลย ก็ต้องขอขอบคุณตัวเองเนาะ ที่ดูแลตัวเองดี ดูครับ ดอกไม้ครับ บ้านเราเรียกอะไร ยังนึกไม่ออกเนาะ เป็นผลไม้ ลูกอะไร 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 คนจีนเขาชอบไปไหว้เนาะ หอมหวาน ดู ดู สวยมาก เต็มต้นเลย ดอกเต็มต้นเลยครับ โอ้ย ถ้าวิดีโอมือนิ่งๆ ก็จะโอเคหรอกเนาะ โอเค โอเค นานแล้ว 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 แค่นี้ก่อนนะ ให้ดู ให้ดู ให้ดู